เวลาที่ได้มา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะนำทุกท่านมาพบกับเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยจุดประกายความคิด และให้กำลังใจในการใช้ชีวิตของเราค่ะ ซึ่งแรงบันดาลใจในวันนี้มาจากบทเพลงที่สะท้อนข้อคิดอันลึกซึ้ง เกี่ยวกับคุณค่าของเวลาและความสำคัญของการอยู่กับปัจจุบัน จากวิดีโอที่เราได้ชมกันไป เพลงนี้ได้ส่งสารถึงพวกเราทุกคนว่า เวลาเป็นสิ่งที่มีค่าและมีจำกัดอย่างยิ่ง อดีตนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว ไม่ว่าเราจะโหยหา หรือเสียดายเพียงใดก็ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ ส่วนอนาคตก็ยังมาไม่ถึง เป็นสิ่งที่ยังไม่แน่นอน และเราไม่อาจควบคุมได้ สิ่งที่เรามีอยู่อย่างแท้จริงก็คือปัจจุบัน ช่วงเวลาที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในขณะนี้ บทเพลงได้เตือนใจให้เราโอบกอดปัจจุบัน และใช้ชีวิตในทุกๆวันให้คุ้มค่าที่สุด เพราะในแต่ละวัน แต่ละช่วงเวลานั้น เปรียบเสมือนของขวัญอันล้ำค่าที่เราควรเปิดรับ และใช้ประโยชน์จากมันอย่างเต็มที่ นอกจากนี้เพลงยังได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต ไม่ใช่เพื่อจมอยู่กับความเสียใจ แต่เป็นบทเรียนและเป็นแรงผลักดันให้เราเติบโตและพัฒนาตนเองต่อไป อีกหนึ่งข้อความที่น่าประทับใจจากเพลงนี้คือ การที่เราควรทนุถนอมทุกช่วงเวลา ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ เพราะทุกประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ล้วนมีคุณค่าและเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างตัวตนของเรา และที่สำคัญที่สุดคือการให้คุณค่ากับเวลา อย่าปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ จงใช้ทุกนาทีอย่างมีสติ และตั้งใจที่จะสร้างความสุขและความหมายให้กับชีวิตของเราค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
เวลาที่ได้มา คือเวลาที่เสียไป วันเวลาผ่านไปเหลือไว้เพียงรอย เราไม่อาจรู้ว่ามีเวลาอีกเท่าไหร่ แค่ใช้มันให้คุ้มกับวันที่มีอยู่ ในช่วงเวลาที่เราเคยหวังไว้ มีทั้งสุขและทุกข์เราต้องยอมรับ ชีวิตคือบทเพลงที่เราร้องตามใจ ใช้เวลาที่มีอยู่เพื่อความสุขในใจ เมื่อวานนี้คืออดีตไม่หวนคืนกลับมา วันนี้คือของขวัญที่เราได้ใช้มัน พรุ่งนี้ไม่แน่นอน อย่ารอเวลามาถึง ใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้ มีค่าที่สุด เวลาผ่านไปใจเราเติบโต เรียนรู้จากความผิดพลาดที่เคยพลาดไป รักเราหวังดีคือสิ่งที่มีค่าใช้เวลาให้มันหมายถึงความรักในใจในทุกนาที ที่เราได้พบเจอเป็นโอกาสที่เราต้องใช้เต็มที่ไม่ว่าจะมีสุขหรือทุกข์ต้องเดินต่อไป ใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้มีความหมาย เมื่อวานนี้คืออดีตไม่หวนคืนกลับมาวันนี้คือของขวัญที่เราได้ใช้มัน พรุ่งนี้ไม่แน่นอนอย่ารอเวลามาถึง ใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้มีค่าที่สุด อย่าปล่อยเวลาให้ลอยไป ใช้มันให้คุ้มในทุกนาทีความสุขจะอยู่ที่ใจเรา หากเรารู้ใช้เวลาอย่างมีค่า เมื่อวานนี้คืออดีตไม่หวนคืนกลับมาวันนี้คือของขวัญที่เราได้ใช้มัน พรุ่งนี้ไม่แน่นอน อย่ารอรอเวลามาถึง ใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้มีค่าที่สุด เวลาที่ได้มา คือเวลาที่เสียไป ใช้มันให้คุ้มในทุกนาที มีอยู่